สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Inner Sunshine ก่อนจะชวนน้องๆทบทวนเนื้อหาเรื่อง RSV ไวรัสตัวร้าย ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอในเรื่องของไวรัสนะคะที่มีชื่อว่า RSV ค่ะ ค่ะ โรคติดเชื้อทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัส RSV เชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดทางเดินหายใจที่มีอาการคล้ายไข้หวัด แต่สร้างความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ มักจะเกิดในช่วงฤดูฝน ฤดูหนาว แล้วก็จะพบได้ทุกกลุ่ม แต่จะรุนแรงในกลุ่มเด็กแล้วก็ในผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีค่ะ หลังรับเชื้อนานเท่าไหร่จึงจะมีอาการป่วย พบว่าหลังรับเชื้อ RSV เนี่ยสามารถแสดงอาการได้เร็วที่สุดหลังติดเชื้อเนี่ยสองวันค่ะ ช้าที่สุดก็ประมาณ แปด วัน โดยส่วนใหญ่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก วันค่ะ การติดต่อนะคะก็จะติดต่อผ่านสารคัดหลั่งหรือการสัมผัสสิ่งของร่วมกันค่ะ โดย จะมีน้ำมูก น้ำลาย การสัมผัสสิ่งของร่วมกัน รวมไปถึงการสัมผัสเสมหะค่ะ ต่อไปมาดูอาการค่ะ อาการเนี่ยก็คือจะคล้ายไข้หวัดเลย ก็คือมีไข้ มีน้ำมูก แล้วก็ไอค่ะ หากมีอาการรุนแรงเนี่ยก็จะมีอาการหายใจเร็ว หายใจหอบ หายใจมีเสียงหวีด เบื่ออาหาร รวมไปถึงเสื่องซึมค่ะ อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนเนี่ยก็คือถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ ในส่วนของการป้องกันนะคะ ก็จะมีล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัย เลี่ยงพื้นที่แออัด หลีกเลี่ยงการสัมผัสบริเวณใบหน้านะคะ ไม่ใช้สิ่งของร่วมกัน ปิดจมูก ปิดปาก เมื่อมีอาการไอจามค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครอง เมื่อหากมีบุตรหลานที่มีอาการป่วยเป็นไข้หวัดเนี่ย ก็ควรจะแยกเด็กออกจากเด็กปกติเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อด้วยนะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยก็สามารถติดเชื้อไวรัส RSV ได้ค่ะ ยังไม่มีวัคซีนป้องกันนะคะ ถ้าหากว่ามีอาการนะคะสงสัยก็ควรรีบไปพบแพทย์ ตรวจพบไวป้องกันได้ค่ะ อ้างอิงจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขปี สองห้าหกห้า ค่ะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณน้องๆที่ตั้งใจรับฟังและรับชมค่ะ ขอบคุณนะคะ